สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 17 กันยายน 2567 ค่ะสำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ภาพราคาทองคำโลกทรงตัว แต่ระดับสูงที่บริเวณ 2,580 เหรียญ สะท้อนความหวังของตลาดที่เชื่อว่าธนาคารกลางสหรัฐ จะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมในสัปดาห์นี้ ซึ่งเป็นการปรับลดครั้งแรกในรอบ 4 ปีในคืนวันพุธนี้ ด้านราคาทองคำไทยปรับตัวสูงขึ้นตามทิศทางของตลาดโลก โดยขยับขึ้นมาที่ 40,700 บาท เนื่องจากค่าเงินบาทกลับมาทรงตัวบริเวณ 33.30 บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่ดัชนีดอลลาร์หลุดระดับประมาณ 101 จุด ลงมาที่ 100.6 จุด ซึ่งอ่อนค่าต่อเนื่องจากแรงกดดันที่ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย โดยข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่เปิดเผยในคืนนี้ คาดว่าจะชะลอตัวลง โดยมีดังนี้ Core Retail Sales Month on Month ลดลง 0.2% จากเดิม 0.4% และ Retail Sales Month on Month ที่ลดลงติดลบ 0.2% จากเดิม 1% ในขณะที่กองทุนทองคำ SPDR วันก่อนซื้อเข้า 1.72 ตัน ปัจจุบันครองทองคำที่ 872.23 ตัน ภาพรวมเดือนกันยายนซื้อสุทธิ 9.49 ตัน ขณะที่ปีนี้ตั้งแต่ 1 มกราจนถึงปัจจุบันขายสุทธิ 6.88 ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ในเชิงเทคนิคราคาทองคำในระยะสั้นยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบ sideway up แนะนำรอจังหวะย่อตัวของราคาในการทยอยซื้อ และระมัดระวังแรงเทขายทำกำไร โดยวันนี้คาดว่ากรอบแนวรับที่ 2,570 เหรียญ และมีแนวต้านที่ 2,600 เหรียญสำหรับ Gold Line Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับที่ 2,575 เหรียญ และแนวต้านที่ 2,605 เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 2,575 เหรียญ และแนวต้านที่ 2,605 เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ 404 บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านที่ 400 ขอโทษค่ะ 40,900 บาทต่อบาททองคำ Gold Future Series V24 จะมีแนวรับระดับที่ 40,700 บาท และมีแนวต้านที่ระดับ 41,150 บาท สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 2,570 เหรียญ แนวรับที่ 2 2,560 เหรียญ แนวต้านที่ 1 2,600 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 2,610 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ